ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารโปรดทราบอีกสักครู่ขบวนรถนำขบวนเข้าชานชาลาทางที่2สถานีชุมทางเขาชุมทองเป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่448เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกสุดปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี ขบวนรถเที่ยวนี้ล่าช้ากว่ากำหนดมาครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารโปรดทราบสำหรับผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถด่วนขบวนที่ 86 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครศรีธรรมราชสุดปลายทางสถานีกรุงเทพอีกสักครู่ขบวนรถนำขบวนเข้าชานชาลาทางที่ 1มีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยรอใช้การโดยสารชานชาลาที่ 1ครับ ที่นี่สถานีชุมทางเขาชุมทองที่นี่สถานีชุมทางเขาชุมทองผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางเขาชุมทองก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาทางที่ 2เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 448 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกสุดปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางเขาชุมทองที่นี่สถานีชุมทางเขาชุมทอง ขบวนรถเที่ยวเป็นชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่86จะทำส่งผู้โดยสารจากสถานีนครศรีธรรมราชสุดปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้นะครับโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนะครับขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้กำหนดเวลาที่ทางสถานีชุมทางเขาชุมทอง จะทำการปล่อยขบวนรถด่วนขบวนที่ 86 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครศรีธรรมราชสู่ปลายทางสถานีกรุงเทพ ออกจากสถานีชุมทางเขาชุมทองแล้วครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางเขาชุมทองไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสาร สถานีชุมทางทุ่งสงเป็นสถานีต่อไปครับ สถานีชุมทางเขาชุมทองในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง หวังว่าครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกครับ